เกม Call of Mini Zombie ภาคสองกับผมแล้ว แล้วก็น้องที่เป็นญาติกันนะ แนะนำตัวหน่อยสิน้อง
ไอฮาน
แนะนำหน่อย แนะนำหน่อยเร็ว
ไอฮาน
เฮ้ย เร็วจอยกันเร็ว
เออสวัสดี
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
อ่าคุณก็มาจอยกับผมนะในนี้มาเข้ากันเลยเพื่อน เพื่อนหรือน้องเนี่ยเรียกผิด
เอาเพื่อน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 
เพื่อนก็ได้ ถ้าเน็ตมันไม่ติดขึ้นมานะ
เน็ตมันติดก็สวยแล้ว
ก็ขอตอบไว้ก่อนจังหวัดเน็ตจะติดนะเน็ตตอนนี้ต่างจังหวัดเน็ตมันไม่ค่อยดีนั่นไงมัน waiting
เฮ้ยไม่ต้องตอบหรอก
อ่าเล่นได้แล้วอันนี้
What the fuck
มาตัวสุดท้ายกันเลยครับ
รอแป๊บรอแป๊บ
custom รอครับ custom รอ
คอสตอม
custom ฝุ่นอะไรเนี่ยเต็มเลยไอ
ถ้าเกิดเน็ตไม่ได้ก็สวยแล้วนะ
เร็วสิคุณเข้ามาจอยเลยเข้ามาเอ้ย waiting อะไร
ขอตอบอ้อมาแล้วครับไม่ต้องตอบแล้ว
เอ้มาแล้ว มาเร็วเร็วหนึ่งหกห้าสองหนึ่งครับคุณครับ
อะไรนะ
หนึ่งหกห้าสองหนึ่งครับหนึ่งหก
หนึ่งหกห้าสองหนึ่ง
หกห้าสองหนึ่งเร็วเข้ามาครับใช่แล้วถูกต้องเฮ้ยทำไมเราเป็นพร้อมกัน อย่าหลุดนะครับ อย่าหลุดนะ
หลุดแน่
อ่าไม่หลุดครับ
เออไม่หลุดนะเว้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดต่อไปเลยไปห้องกักขาครับ
อ่า ไม่เร็วๆสิคุณ
ไม่ต้องสงสัยแล้วอ้าวไม่ได้อะ
อ่าเขามาแล้วเขามาแล้วแล้วเขาก็อ้าวเข้ามาแล้วเขาผมจะลองก่อนหน้าเขา
เออมาแล้วมาแล้ว นี่ครับผมชื่อเอ
ไอ
ไอ นะครับ
ไอมามามาเล่นกันไอ
ผมเพิ่ง day สี่นะครับแต่ความจริงผม day สามร้อยไปแล้วครับ
ก็เขาแฮกนะอย่าไปถือสาอะไรเขาเลยนะเขาแฮก
พอดีว่าครั้งแรกไม่ถึงสามร้อยเล่นเล่นแบบธรรมดานั่นแหละครับแต่ว่า
เอ้ย
แต่ว่าพอดีมันขี้เกียจเล่นนิดนึงครับมันเบื่อ
เน็ตมันช้าโอ้โหอะไรเนี่ยไม่พอใจเลย
มาเลยนี่
ช้า
ผมเลยลบทิ้งเลย
มาแล้วมาแล้วถึงเวลาแล้วแน่นางพยาบาลคนนี้จะพาเราไปตายใช่ไหมเพื่อน
แม่ง โอ้สวยแล้วไง
เห็นเขาปะแอบ
วางกับดักด้วยนะ
ได้มาช่วยกันว่างยังไงตัว
ไอ้ควยบอลเนี่ยไอ้ควยบอล
ตัวเราก็ต้องว่างนี่เอ้ย
ไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้เราจะปักหลักสู้เพราะค่ายบางระจันต้องการคนเฮ้ยบางระจันไม่อยู่แล้วโอ้ย
เดี๋ยว วันละกัน <laughs> อยู่ไหนอะ
บางระจันกลัวซอมบี้ฮิวก่อนดีมากเอ้ยอยาอยา
ไม่อยู่แล้วค่อยค่อยไม่อยู่แล้วนั้นขอเพื่อนเป็นซอมบี้แล้วกันเพื่อนซอมบี้ไม่ติดอะไรเนี่ยโหยิงได้ไงไม่ติด
เฮ้ยเพื่อนบางระจันต้องการคนนะเพื่อนเอ้ยเขากำลังจมดินแล้วจังหวะนี้
มองละจนมีหนทางเพียงสั่นเกิน
บางระจันบางระจันบางระจันไม่อาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง
บางละจัน เป็นเดือนสยอ ง
น้ำก็นองเต็มตลิ่งเอ้ยคนละเรื่องเฮ้ยนางพยาบาลคนนั้นเขาเห็นมันอยู่บนหลังคา
เฮ้ยบังได้ด้วยเฮ้ย พี่เบนอูบังได้
บักอะไรอ่ะ บักอะไรอ่ะ
รอรอพี่เบนรอรอบอลมันตรงนี้
มาแล้ว
น่านมันมาแล้วนะไม่ต้องรอน่ะแต่บอสก็ยังตีโดน
เฮ้ยบักเหรอบักไงอ่ะสอนหน่อยดีแอบ <laughs> บักได้เหมือนกันแหละ <laughs>
มันเป็นบั๊กกากที่บอสตีก็โดนนะ ด่านนี้ไม่แนะนำ
ถ้าแนะนำมันต้องด่านด่านด่านอาคารจอดรถอะ
โอ้ยช่างมันแล้วลงไปลงไปบู๊มันเลยเนี่ย มาแทงแทง
แทงมามาแทงกันแน่เขาโกรธละ
มา เดอะแทงอ่ะรู้จักเปล่า
เขาคังเลือดแล้ว เฮ้ยเขาจะจมดินอีกแล้ว
ถอยถอยไปเลยพี่เซนเดี๋ยวจะครั้งเดี๋ยวครั้งนี้จะโซโล่
โซโล่นี่คือกุญแจหรือเปล่า
บ้าน บ้านแป้เธอหรือ
เฮ้ยอย่าพ่นน้ำแหวะมา
มันไม่อร่อยนะจ๊ะ เนี่ยดูพี่เซนเลือดเหลือเท่าไหร่ดูเลือด
เอ้ยก็อู่อัพเต็มอ่ะพี่เพิ่งได้แค่นี้เอง
เห็นไหมโหเราฆ่าทีเราเก่งใช่หรือเปล่า
เอ๊ มาเดี๋ยวพี่จะเดินไปหาอู่เอง นี่วางจึ๊บปึ๊บ
ยิงมั่วแล้วครับเย้
เอ้ยทำไมนายได้
ใส่แม็กใส่แม็ก
แต่อะไร
เย้คนฆ่าบอกแล้ว เอ็ม วี พี โหล็อกมา
มาเล่นเลเซอร์กัน
เลเซอร์เหรอ
เอ้ยเล่นนี่กันว่าเอาตุ้มตามดีชอบ
ไม่เอาเอาปืนน้ำแข็ง
ได้ มาแล้วรีบเข้ามากันเร็ว
บอกกระสุนแป๊บ ผมบอกกระสุนก่อน
เอานี่กัน
บ้านแตกเลย
นี่นะนี่นะ
สุดท้ายสุดท้าย
แมวสตอแมนแยกร่างได้สนุกดี
ไม่หนก ลบก็ว่าไปอย่าง
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดครับคุณ คุณครับ
อะไร
หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเจ็ด โอเค
No
มาแล้วไอไอเดซีครับ
เอไอ รู้จักเปล่า เอไอ
ไอ
อ่ะ
ไอไอ
หมอย
ไอ
หมอย
ดูเดี๋ยวผมจะระเบิดตู้โอ้ย
ไปวางกับดักดิ ไปวางกับดัก
ดู ดูบาซูก้า
พี่จันวางกับดักดิ
วางไปแล้วครับอีหนู นี่มันโดนตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามระเบิดตามมาตุ้มตามกัน
เฮ้ยพี่เซนล่อให้หน่อยดิ
วางไปแล้วอะไรเนี่ย
ล่อบอกให้ล่อ
เนี่ยล่ออยู่เนี่ยล่อได้ดีมากเลย เอ้ยอย่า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 ผมไม่ต้องการใช้ความรุนแรงแบบคุณ
ผมมองเห็นแสงนะครับผมผมรักคุณ เฮ้ยไอ้นี่ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยหรือตัวปลอมอ่ะ
ตัวจริง นั่นน่ะตัวจริงคุณ
เพราะว่าแล้วทำไมเลือดมันลดลง เอาอะไรพี่เซนยิงมาเลยเดี๋ยวยืนแทงให้
ไม่ต้อง
เฮ้ยเลือดเลือดจะหมดแล้วไม่ใช่แล้วนะ
เออไงแพ้
เลือดเหลือครึ่งหลอด
ขอบใจ
เดี๋ยวขอเพื่อนเป็นซอมบี้ก่อน
ปิว
จะเอาเพื่อนเป็นนางพยาบาลดีกว่า
ปิว
ติดปากไม่ติด
โอ้ยเจ็บนะคุณ ถึงเวลาวางกับดักประจำตระกูลแล้ว เอ้ยเราต้องการกล่องพยาบาล
พี่พี่เซนพี่เซนมาช่วยจัดการไอ้ลูกกระจอกหน่อย
กระจอกเหรอ ไม่เห็นนี่ติดติดปิว
เออไอ้ลูก ช่วยช่วยจัดการไอ้ลูกกระจอกหน่อย
เอ้ย ไอ้บ้า อย่ามาแถวนี้นะ ล็อกเป้าสามตัวล็อกเป้าจึ๊บปึ๊บล็อกเป้า
มันจะโกรธแล้วนะเจ้า มันจะโกรธแล้วนะเจ้าดูเจ้า
เอ้ย ยิงรัวได้ อย่าอย่า มา waiting for server อะไรตอนนี้
อ้าว Waiting for server อะไรตอนนี้ เล่นกันมานานแล้วเนี่ย หกนาทีเอง
อะไรฆ่ามาเลย เอ้ยเขาโกรธแล้วครับ
เฮ้ยเจอบอมใครก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา อาร์ พี จี มายิงเล่นได้ไหมเนี่ยเซิร์ฟค้างเลย
ไอ้ยิงอีกเล่นอีกเล่นอีก
เอาเปล่า สวัสดีปีใหม่พระพรดิสวัสดีปีใหม่ครับ ไฟมัน นั่นแหละเอามาเลยเอาให้มันมีลูกเลย
ไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยอย่ายืนยืนแทงอยู่ดิ แม่
แม่คนมันหล่อโอ้โหเนี่ยดูยิงปืนให้ดูเลยโห
แม่ห่างกัน
เห็นไหมเอ็ม วี พี อีกแล้ว
ห่างกันนิดนึงช่างมันช่างหัวมันนะ
เฮ้ยพี่เบส
ก็เอ้ยไปอย่าอะไร
เดี๋ยวพี่เซนพี่เซนจะโดนมดกัดคนแรกเพราะเพราะพี่เซนอยู่ใกล้รังมดที่สุด
เอาว่าพี่เซน
เออ เอาอะไร
ปืนเนี้ย
บุมบาอ๋อปืนประจำตระกูลเราขออัพก่อน
เอาให้เต็มเลย
ไม่ใช่จะเอาปืนนี้
โห
เอฟ เอ็น อะข้างหน้าปืน เออนั่นแหละ
ไม่เอาพี่ไม่ชอบขอนี่ใช้ตัวตำรวจกัน ตัวตำรวจให้มันยิงตุ้มตาม
ไม่เอา เอาหมอ เรื่องมันเยอะดี
หมอ ได้ได้ขอหมอโอ้ยวันนี้เราจะมารักษาคนไข้คนไข้ที่ว่า
แล้วก็พยายามอัพหมอให้เต็มนะถ้าอัพเต็มแล้วมันจะเลือดเยอะมาก
คน คนไข้ที่ว่าคือซอมบี้ เพราะเราไม่มีคนให้รักษา ครับเร็วๆครับ
ตัดอีกแล้วตัดเลยนักหนาเนี่ย
ตัดอ่าเอ้ย
ชาคันเดอร์ไม่ไม่ไหวมั้ง
ไม่เอาไม่เอาเอาเอาแค่สองตัวสองตัวสองเอาได้ได้อันนี้ก็ได้
ไม่เอา เอาเวส
เอาไอ้นี่ wrestler wrestler แล้วเดี๋ยว rugby player เชฟ rugby player wrestler rugby player อะไรนะ
เอามา หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดหก
หนึ่ง หกเจ็ดสาม
เจ็ดสามได้แล้ว โอ้โหโอ้
อย่างนี้อูเล่นอยู่แล้วมอสเล่นอยู่ที่อื่นเล่นกันได้ไหม
ก็ได้อะนะ
มีเลขเขาป่ะ
นี่
แล้วชวนเขาเขารู้ไหม
ไม่รู้
อ้าวเล่นกับมอสเล่นได้เหรอเล่นกับโอมได้ไหมอย่างนี้อย่างเช่น
เล่นได้เคยเล่นแล้วเคยจอยกันที่บ้านแล้ว
ก็ได้ มันสุ่มได้อะนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาอ้าวมาแล้ว
เราต้องมีเลขอะไรของเขาใช่ไหม
เลขห้องอ่ะเลขห้องมาบักได้
แล้วมอสก็เล่นห้องไหนอะโอ้เขาไม่ไว้ชวนมาเล่น
วี
มอสเขาไม่เล่นเกมนี้
ไหนอ่ะนี่
อาร์มเล่นนะอาร์ม
ตามก็ตอนนั้นเล่น
วี
เฮ้ยแม่จ๋า เดี๋ยวมันเกิดเอาอ่ะ เดี๋ยวมันตายอ่ะ
พี่เซนถอยไปเดี๋ยวนี้จัดการเอง
ได้เลย
เพราะว่ามันเก่งปืนนี้มันกระจอกมาก
ครับ
เฮ้ยทำไม
เอ้ยทำไมพี่ยังไม่รู้เรื่อง เอ๊หลุดเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม